สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะมื้อนี้แม่เพรียว ชาแนลจะมาเอชมเอร้านค้าน้อยๆของเอมาดามเพิ่นนะคะนี่ น่ารักตะเปาะตะแปะตะมุตะมิค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นกับตะมุตะมิ
โลโลจุดมืดโยมตอ
<laughs> อะไรบ้างคะนี่
อ๋อมีไก่ทอด มีไก่ป๊อปค่ะ แล้วก็มีไก่ มีปลา
เออเจียเมียงจะลุ่มเจียเมียง
ที่ตัวนี้เหรอคะนี่
อันนี้เหรอคะเป็นไก่นักเก็ต
อ๋อพวกแดงๆฮอทดอก
ค่ะฮอทดอกค่ะรับอะไรดีคะ
เฮ็ดเฮ็ดเพาะพายออกที่ทำเบะ
เฟรนช์ฟรายนะคะ
สิบบาท จ้าเอาแบบไหนดีลูก
เฮ็ดยังออกเลยนี่
นะคะเพื่อนนะคะขายดีอยู่นะคะท่านผู้ชม
เด้ปะ
จ้า อันนี้รวมนะ
ร้านนี้น้อยตะเปาะตะแปะค่ะ
มือก็ออกไปเฮ็ดยูทูบทางซูบ่มือ
ลูกค้าเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะเอเชิญมาอุดหนุนเพื่อนนะคะเพื่อนอยู่เอตั้งอยู่ตรงเอ
ไปไปเถอะโคเวียไหนก็
ตรงข้ามแบบไหนฮะ มาดาม
ค่ะ
สัญลักษณ์ตรงข้ามกับบ้านกำนันเนาะ
โคโคเขาก็จะอีกำอีเธอน่ะสะอาดได้แห่งลิ้นโคกเอ
ตรงข้ามบ้านกำนันค่ะ
ตรงข้ามกับบ้านกำนันเอโพธิเอ้ยบ่เป็นโพธิของอำเภอกุสุมานนะคะ
โคกสุรบงเลย
บ้านมาดามเพิ่นจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ
สู้แน่สู้แน่
สังเกตง่ายๆนะคะเพิ่นจะมีเต็นท์สีเขียวนะคะ
แอมเฟิร์นสู้นึงสู้นึง สู้แน่ยักษ์นะไม่เต็ดหมดลือนะเมียงลงไปเป็นมาจ้อ
ลาดน้ำจิ้ม
นี่นะคะ ลูกค้าเริ่มทยอยมาเลยค่ะท่านผู้ชม เป็น เต็นท์สีเขียวแล้วก็เอกำแพงรั้วสีแดงๆนะคะบ้านมาดามเพิ่นนะคะ เป็นเส้นหลักของเอบ้านอีกุดกับเอกุสมานค่ะ ถนนอีเส้นอี
ยี่สิบบาท
เส้นอีกุดกุสุมานอี ตรงโรงเรียนอนุบาลกุสุมานนะคะเลยจากไอโรงเรียนอนุบาลกุสุมานประมาณไม่กี่เมตรก็ถึงบ้านเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
อ่าโอเค
น้ำจิ้มเพิ่นก็มีหลายรสนะคะท่านผู้ชม มีอะไรบ้างนี่คะมาดาม
เอ่อซอสพริกค่ะ มายองเนส แล้วก็น้ำจิ้มไก่
อืมอันนี้ใส่น้ำจิ้มเนาะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะถ้วยใส่น้ำจิ้มค่ะ
ตะเปาะตะแปะขายกี่
เอากลับบ้านได้ราดกินตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะหนู
ตอนช่วงบ่ายค่ะ ตั้งแต่บ่ายสองค่ะ
อ๋อบ่ายสองเป็นต้นไปถึง
ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่ง มันก็สีสันน่ากินเนาะ
ค่ะ มีหลายอย่างค่ะรวมได้นะคะ
เอ อืมราคาก็เป็นกันเอง
เป็นกันเองค่ะสิบบาทห้าบาทก็มีค่ะ
อ๋อห้าบาทขึ้นเนาะหนูเนาะ
ต้าห้าบาทขึ้นไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะ ลูกค้าเพื่อนอี แวะมาซื้อค่ะเพื่อนก็ขายได้พอได้อยู่ค่ะขายก็ขายเป็นเวลาอีกไม่ได้ขายประจำทุกวันไม่เอ้ยขายประจำทุกวันแต่ขายเป็นเวลานะคะท่านผู้ชม
กินไหมลูก เอาไหมคะขนม ตะโก
นี่นะคะ สีสัน โมไซเป็นตาสนดักในเพียวอยู่บ่
สนใจไหมคะ ไก่ทอดค่ะ
สีสันขนมเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ไก่ค่ะ ไก่กับเฟรนช์ฟราย
เจ้าของร้านเพิ่นกับตะมุตะมิน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะ ไก่ทอดจ้า
ท่านผู้ชม นี่นะคะลลูกค้ากำลังอิทยอยมาเรื่อยๆค่ะเพิ่นก็ได้แม่เพียวมาวันนี้น่ะลูกค้ายังเพราะว่าฝนรัดเพิ่นค่ะเมื่อวานนะลูกค้าเยอะแต่แม่เพียวไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเสียดายอย่างเดียว สีสัน
ดีค่ะ
ยืดก็แต่ว่างเฮียนะ
ลูกค้ามาอีกแล
ผมโอนล็อก้ซอยตกนี่
ว หลานกำนันมาอีกแล้วค่ะ ลูกค้าใกล้ๆมีแต่ญาติกันนี่แหละค่ะ
อะไรดีคะ
ขายให้แต่ญาติ นี่นะคะ
เลือกเลยค่ะ มาเด้อ มาเยอะมาชิมนะคะ ไก่ทอดค่ะ อะไรดีคะ เอายี่สิบเลยเหรอ เอารวมไหม เอารวมเลยนะลูก อืม อันนี้เหรอ อันนี้ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวยายทำให้ ปลาทอด ยี่สิบนะคะ ดูนะคะ เยอะมาก
คุณยายทำไมสวยจังเลยคะ มีหลานมีเหลนเลยเนาะคุณยาย <laughs> ยังพริ้งอยู่เลยหลานมีเหลนใช่ไหม
อันนี้หลานนะคะ ยังไม่ถึงเหรียญ
เอา
เดี๋ยวนะคะ
หลานน่าจะเป็นดีแม่มันไม่ใช่เหรอ
อันนี้บอก
เออ
จากมาจากหลานจากเหรียญเนี่ยค่ะ
ฮะ เหลนเลย
ค่ะ
อีก้อยก็เป็นหลานอันนี้ก็เหลนนะไก่เจ๊นะไก่ไหนเจ้อพี่อานี่ก็ดี
อืม ค่ะเพราะว่าเนาะลืม
ยายนี่ก็ดี
มีชีสบอลไหม
นะ
วันนี้ไม่ได้ทำหลุดไม่ได้เอามา มันหมดแล้วชีสบอล
เปลี่ยนก็ได้ค่ะ
เอาอันนี้หนึ่ง ครับ
ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
เอาน้ำจิ้มอะไรเชอรี่
เอาอันนี้
เอาน้ำจิ้มอะไรคะ
ลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
เอาน้ำจิ้มอะไรราดเหมือนเดิมนะ
ของนายเอาเฟรนช์ฟราย
คะ
แล้วก็ไก่ป๊อปแล้วก็ลูกชิ้นอันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้ด้วย
อันนี้ซอสพริกนะ เผ็ดเต็ดใส่ไหม
อันนี้
ใส่ซอสพริกไหม
อันนี้แยก
ซอสมะเขือเทศยายลืมซื้อมาค่ะ
บี
เอาไหมเดี๋ยวยายใส่ตรงนี้ให้นิดนึง
บี
ลองกินดู
กูเห็นบ้านมึงแล้ว
ดูนะ นี่นะ
เดี๋ยวไปแจ้งไอ้ตรงไอ้
ค่ะ ถ้าอยากกิน ถ้าอยาก ขอบคุณนะคะ
ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว
อืม
ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบ แยกน้ำจิ้ม โอเคค่ะ แม่เทน้ำจิ้มให้นะคะ